Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย
พอบายสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปรับชม tablet สุดเท่นะครับที่มาในชื่อว่า Asus Transformer นั่นเองครับผมแค่ฟังชื่อก็เท่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าจะเท่สมชื่อจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
Asus Transformer เป็นคอมพิวเตอร์ tablet ที่ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ใช้งาน tablet และชาว Android ที่ชื่นชอบความล้ำสมัยเป็นอย่างมากนะครับ เพราะเป็น tablet ที่มีดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ซึ่งพกพาง่ายและเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการใช้งานคีย์บอร์ดเป็นอย่างยิ่งครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราซื้อมาจะมีอะไรบ้างใน Asus Transformer โดยแกะกล่องออกมาจะเจอ tablet น้ำหนักเบาบาง พร้อมคีย์บอร์ดแบบแยกส่วน พร้อมทั้งกล่องที่ใส่ตัวคู่มือ Starting Guide Wall Charge และ ยู เอส บี Cable ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะได้มาเมื่อซื้อ Asus Transformer กันครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะภายนอกของ Asus Transformer กันนะครับ เริ่มที่ตัว tablet มาพร้อมหน้าจอ Gorilla Glass ขนาด สิบจุดศูนย์ นิ้ว ไอ พี เอส แอล อี ดี Backlight ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย พิกเซล ระบบ Multi Touch รองรับ สิบ จุด พร้อมกล้องหน้าความละเอียด หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล มาที่ด้านหลังจะเห็นว่ามีดีไซน์และลวดลายที่นอกจากจะสวยงามแล้ว ยังถือว่าจับได้กระชับมือ พร้อมกล้องหลังขนาด ห้า ล้านพิกเซล ระบบออโต้โฟกัสในตัว มาที่ด้านซ้าย ปุ่มเปิดเครื่องปรับระดับเสียง ด้านขวาช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร พร้อมช่องเสียบมินิ เอช ดี เอ็ม ไอ มาดูไฮไลท์กันนะครับ คีย์บอร์ดแบบประกอบร่างที่ไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดและทัชแพด แต่ยังเป็นแท่นวางพร้อมช่อง ยู เอส บี สอง ช่อง ช่องใส่ เอส ดี card และยังเป็นแบตเตอรี่เสริมอีกด้วยครับ ซึ่งเหมาะกับการพกพาออกไปทำงานนอกบ้านได้ โดยใช้งานได้ไม่ต่างจาก พี ซี หรือแล็ปท็อปครับ ทีนี้มาดูสเปคของ Asus Transformer กันนะครับ หน่วยประมวลผลใช้ชิปของ NVIDIA Tegra ทู หนึ่งจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Dual Core แรม หนึ่ง กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งรุ่น สิบหก กิกะไบต์ และ สามสิบสอง กิกะไบต์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi และ Bluetooth เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ระบบเสียง ทรี ดี Stereo ด้วยเสียงเบสอันทรงพลังจากระบบเสียงของ เอส อาร์ เอส Premium Sound การใช้แบตเตอรี่ของ tablet ใช้ได้นานถึง เก้าจุดห้า ชั่วโมง และเมื่อใช้ร่วมกับคีย์บอร์ดสามารถใช้ได้นานถึง สิบหก ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เรามาลองเปิดเครื่องใช้งานกัน เริ่มจากการต่อคีย์บอร์ดก่อนนะครับ เปิดปุ๊บก็จะมาเจอกับระบบปฏิบัติการ Android Honeycomb สามจุดหนึ่ง ที่ถือว่าทรงประสิทธิภาพ และทำให้การทำงานลื่นไหลและเสถียรขึ้นครับ มาพร้อม User Interface ของ ASUS เอง ที่ใช้ชื่อว่า Asus Launcher มาพร้อม Widget แสดงภูมิอากาศ อีเมล และปฏิทินขนาดย่อมครับ ส่วนโปรแกรมพื้นฐานของ Android ก็มีมาให้ครบ ส่วนการถ่ายภาพจากกล้องหลัง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ และสามารถถ่ายวิดีโอ เอช ดี ได้ที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ส่วนฟังก์ชันการปรับภาพต่างๆ ก็มีมาครบ ทั้งการปรับ White Balance Color Effect ก็มีมาครบนะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ต การเบราว์เซอร์ต่างๆ ทำได้ดีนะครับ ซูมเข้าออกอ่านง่าย การเล่นเกมด้วยชิปประมวลผลของ NVIDIA Tegra ทู เล่นเกม สาม มิติได้ดีไม่มีสะดุดครับ นอกจากโปรแกรมที่มาจากระบบปฏิบัติการ Android Honeycomb สามจุดหนึ่ง แล้ว ทาง ASUS ยังมีโปรแกรมมาให้เพิ่มด้วย อาทิ MyCloud ที่สามารถใช้โหลดหนัง เพลง หรือว่าไฟล์จากงาน Service Cloud มาลงเครื่องได้ทุกที่ทุกเวลา หรือว่าใช้รีโมทไปยัง พี ซี หรือ Mac ได้อีกด้วยครับ MyNet ที่สามารถใช้ส่งผ่านมีเดียต่างๆ พวกเพลงหรือหนังไปบนเครื่อง เอช ดี ที วี หรือว่า พี ซี ผ่านทาง Wireless ได้ครับ My Library บริการสำหรับดาวน์โหลดหนังสือ นิตยสาร และหนังสือพิมพ์ที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับ Polaris Office ที่ทำมาเพื่อ support งานเอกสารต่างๆ จาก Microsoft Office ได้เกือบทั้งหมด ใช้งานพื้นฐานได้ดี File Manager สำหรับจัดการระบบของไฟล์ต่างๆ ภายในเครื่อง และ Web Storage ที่ให้เก็บงานได้นานถึง หนึ่ง ปีแบบไม่จำกัดจำนวนนะครับ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือสเปคและประสิทธิภาพของเจ้าตัว Asus Transformer นะครับผมที่มีคีย์บอร์ดมาให้เพื่อใช้งานกับเจ้าตัว tablet ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับและยิ่งมากไปกว่านั้นนะครับคุณลูกค้าสามารถมาทดลองเล่นและสัมผัสได้ที่ Power Buy ทุกสาขาสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน Power Buy สวัสดีครับ